อ้าวเย็ดแม่พบแอดมินว่ะกูงานใหญ่แล้วเปิดมาประเทศเขาใบเหลืองใบเหลืองแรกกูมาแล้วมั้งเนี่ยมาประเทศเขาวันแรกไอสัตว์ใบเหลืองซะแล้วมั้ง กูว่าไม่น่ารอด สวัสดีครับมีคนโทรมาครับขอรับโทรศัพท์ได้ไหมครับ ผมครับ มันรับไม่ได้ครับโดนล็อกมือ
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว ผมมองไม่เห็นน่ะ
ต้องปลดก่อนครับคุณตำรวจต้องปลดก่อนครับมองไม่เห็นครับ
ผมมอง
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตปั๊มนะคะ
ต้องปลดล็อกมือครับไม่คุณตำรวจไม่เห็นครับอย่างนี้
ขอโทษครับเห็นแล้วครับ
โอเคครับ กูหนีดิสัตว์ลอยเฮียเลยปั๊บกูโจอยู่แล้วสัตว์ ปั๊บจุกปั๊บจุกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสไลด์หลบเรียบร้อยแต่กูมาแล้วเทคเดียวแค่นั้นนะ ปั๊บ ปั๊บจุกหลบปั๊บขึ้นดอกนี้ปั๊บ ชีวิตโจรแบบมืออาชีพกูบอกแล้วกูคนเกิดมาเพื่อหนี
มอบตัวครับ
คุณตำรวจผมเป็นโจรจะมอบตัวง่ายได้ไง
ขโมยรถเจ้าหน้าที่ปรับหนักนะ
เท่าไหร่
หลายหมื่นเลยครับ
ผมเป็นโจรผมหนีสุดตัวอยู่แล้วคุณตำรวจ
เขาอยู่เขาขโมยรถหมอขึ้นมาครับผมอยู่กับเขา ใช่ครับใช่ครับ
ผมก่อเหตุอุกอาจเยอะบอกให้ผมเป็นโจร
ตามตัวผมได้ไหม เนี่ยผมไม่ได้จุดให้แล้ววอหนึ่งให้ครับ กลับไปมอบตัวครับ
คุณตำรวจผมเป็นโจรผมจะมอบตัวทำไมผมเป็นโจร
ไม่งั้น คุณผู้หญิงที่อยู่ที่โรงพักจะลำบากนะครับ
คุณตำรวจผมเป็นโจร
ไม่ห่วงคุณผู้หญิงที่อยู่ที่โรงพักหรอ
ผมห่วงแต่คุณตำรวจห่วงชีวิตตัวเองก่อนตอนเนี้ย ผมก่อเหตุอุกอาจแล้วผมบอกให้
ไม่งั้นจะมามากกว่า4 คันนะครับ
คุณตำรวจมาเป็นสิบผมก็ไม่มอบ ผมเป็นโจร
อย่าทำแบบนั้น
โอ้ยกับตาย เป็นโจรกูเป็นโจรกูหนีกูหนีสุดด้วยแล้วกูหนีกูหนี แล้วกูหนีแล้วกูหนี และกูหนี และกูหนีและกูหนีสุดกูโจรกูเป็นโจร มาวันแรกต้องอุกอาจอยู่แล้วกูอะ ปั๊บปั๊บขึ้นหายใจก่อนหนึ่งที ปั๊บปั๊บไปต่อปั๊บ ปั๊บ กูเล่นงานใหญ่อยู่แล้วงานเนี้ย ว่ายแล้วกูไม่หันไปมองด้วย เฮ้ยเกือบตาย อ้าวเย็ดแม่พบแอดมินว่ะกูงานใหญ่แล้วเปิดมาประเทศเขาใบเหลืองใบเหลืองแรกกูมาแล้วมั้งเนี่ย อ้าวว่ายตำรวจหายเลย มาประเทศเขาวันแรกไอสัตว์ใบเหลืองซะแล้วมั้ง ว่าไม่น่ารอด มาวันแรกโดนใบเหลืองซะแล้วถือว่าเปิดได้สวย มาวันแรกเปิดคดีใหญ่ใบเหลืองซักกู ดีจริงๆ เหตุเกิดเพราะปูนถุงเดียว กูมอบเลย ข้างหลังมันวะน่ะ มอบตัวแล้วครับเห็นว่าต้องไปพบแอดมินด้วยครับดูแล้วน่าจะยาว
ครับ อ่า ที่พี่แจ้งมาเขาใส่ชุดสีอะไรนะพี่ อ๋ออยู่กับผมแล้วเนี่ย
ก่อนไปดำเนินคดีพาผมไปพบแอดมินก่อนได้ไหมครับดูแล้วน่าจะอยาก
เจอที่สอนอครับพี่ที่สอนอ
น่าจะหนักครับ คุณตำรวจครับอันนี้ผมถามก่อนได้ไหมอันนี้ถามก่อนได้ไหมคุณตำรวจ
ไม่รู้อ่ะ ครับว่าไงครับว่าไง
ขโมยรถหมอนี่มันโดนใบเหลืองไหมฮะเนี่ย
คิดว่านะคิดว่าน่าจะนะครับเพราะว่ามันเป็นหน่วยงานที่ไม่น่าจะโดนขโมยสุดแล้ว
ถือว่าเป็นการเปิดเลิกได้สวย
อ่า ครับอยู่ตรงชายหาดแล้วก็เจอเขาก็เพกกระเพกขึ้นมาพี่
กูมอบเลย ตอนประกาศเรียกแอดมินกูมอบเลย
พี่ศักดิ์มาผมพามาส่งแล้ว
มาแล้วครับจอดเลยฮะไม่ดื้อแล้วฮะน่าจะโดนใบ
โอ้โห
พี่ได้ใจพวกเราแค่นั้นเปลี่ยนเป็นกูไม่เอาใจพวกมึงแล้วขอไปเอาเป็นไม่เอาใบคืนไปได้ไหม สวัสดีครับพอดีผม
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวต้อง
ไม่รู้จริงครับว่าห้ามขโมยรถหมอ
คงตัวไปที่
พาไปพบแอดมินด้วยก็ดีครับน่าจะหนัก
ครับ โอเคโอเคครับพี่
ใช่พี่เขาเรียกแล้ว
งั้น งั้นพี่มาคุยแล้วกันพี่
หนักแน่กู มาวันแรกประเทศเขาก่อวีรกรรมซะแล้ว
มาเมื่อกี้ใครเป็นคนจับเขาเข้ามา
กุมภาอยู่ไหน มาครับจ้า
ทำตามหน้าที่เลยครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเจลนะ แจ้งเขาด้วยว่าโดนอะไรบ้าง
ครับ
ต้องเรียนตำรวจดอยขออนุญาตแจ้งรายละเอียดความผิดนะครับ
ครับผม
ปูน1ถุงนะครับ ค่าปรับ 1,000 จำคุก5 นาทีหลบหนีการจับกุม
ครับ
20,000
ครับ
แต่ล่วงลงไปในน้ำแล้วครับ
2 ชั่วโมงใช่ไหมครับจ่า
ใช่ครับ
20,000 2 ชั่วโมงครับ
ครับ
แล้วก็ขโมยรถหมอค่าปรับ 100,000 บาท แต่เรื่องนั้นให้แอดมินแจ้งเอานะ
จำคุก1 ชั่วโมงใช่ครับ
จำคุก1 ชั่วโมงครับ
ครับผม
รวมเป็น 121,000 บาท
จำคุกเครื่อง
อีก
สภาพ
3
สภาพ
อ้าวฮะฮัลโหล
จ้า3 ชั่วโมง
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะสภา
อุ้ยอีตือออกค่ะ
ฮาเจอกันในคุกเด้อ
ชบหน้าแล้วค่ะ
ไปพี่ทำต่อพี่ดอยทำ
2 ชั่วโมง
เราว่าอยู่ข้างนอกดีกว่านะคะ
2 ชั่วโมง
ใส่ค่าปรับก่อนค่ะ
อันนี้อันเจลได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อันเจลได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้นายกประกาศเรียกก็ต้องไปตามนายกนะ
อ๋อครับผมถึงกลับมาเนี่ยแหละครับผมเห็นนายกประกาศเรียก
สภาพ
พี่หมื่นถอยมาอย่าโดน
โดนบิน
อันนี้
อันเจลได้กี่ชั่วโมงคะ
คุณตำรวจครับอันนี้ผมถามมาได้ไหมฮะ
มีแต่แคทอีกแล้วเหรอ
คือพอดีว่าเมื่อกี้เอาจริงอะผมหนีรอดไปแล้วแต่ว่าผมเห็นนายกประกาศผมเลยรีบกลับมาเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่
นะครับมันอยู่ที่ส
อันนี้ถามหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือหมายความว่าถ้าเมื่อกี้ผมหนีต่อคือผมก็จะไม่โดนตำรวจโดนแต่แอดมินผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ขโมยรถหมอครับ หลักๆเลย
แต่หมายถึงว่าในกรณีถ้าเกิดเมื่อกี้ผมหนีต่อครับหมายถึงถ้าคุณตำรวจจับไม่ได้เพราะว่าที่เมื่อกี้ผมขึ้นมามอบเพราะว่าแอดมินประกาศขึ้นกลางจอเลยครับผมเลยรีบกลับมา เพราะว่าจริงๆผมหนีหายได้เลยอะเพราะเมื่อกี้ผมรอดสายตาตำรวจไปแล้วด้วยแต่ที่ผมวิ่งขึ้นมาผมก็บอกเขาเลยว่าพอดีเห็นแอดมินประกาศผมเลยรีบกลับมา อันนี้ถามครับ
ขับรถหมอออกไปไหมครับ
ใช่ครับใช่แต่ก็ ผมรอดนะครับผมรอดแน่นอนแต่คือผมน่าจะโดนแอดมินอย่างเดียวครับ ใช่ครับ ผมเลยถามว่าอย่างนี้คือมันโดนอะไรบ้างครับหมายถึงอยากรู้เฉย ว่าผมเห็นแอดมินประกาศนะครับผมเลยกลับมา
มีผู้ชายพาไปแล้วกูล่ะ
มีบุญเรืองด้วย
เขาประกาศขึ้นกลางจอเลยครับผมเลยยอมกลับมามอบ
ใช่ใช่
เพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่
เอาบัตรอันเจลมาให้ที่
ใช่ครับเหมือนเดี๋ยวรอแอดมินมาแจ้งนะว่าพอดีผมใจบินไปละ
อ๋อครับโอเคครับ
เดี๋ยวค่อยเจียวทีหลังเดี๋ยวรอคุยกับแอดมินก่อน
ได้ครับ
งั้นเอามา2 ใบแค่นั้นละ
งั้นแอดมินรออยู่ที่ admin center ค่ะต้องไปเจอเขาที่นั่น
อ๋อได้ครับ
คุณตำรวจคะถ้าเกิดว่า unjail นี่ต้อง unjail กี่ชั่วโมงคะ
ได้เธอ
ลองครับลองก็ได้ครับ
เดี๋ยวรออาเฉินไปคุยกับแอดมินเรื่องนี้ก่อนก็ได้
ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอดมินมาแล้ว
ครับ
อ๋อโอเค
ผมเป็นผู้ปกครองของเด็กเสื้อฟ้าคนนั้นครับ
ผู้ปกครอง
น้าหนูเอง
ออกก่อนออกก่อนให้หมดเลยออกให้หมด
พอดีน้องชายผมไปทำอะไรผิดมาเหรอครับเนี่ย
เรื่องมันยาวนะครับนะ
พี่ดำพี่ดำพี่ดำ
เรื่องมันยาวนะครับนะ
ข้างนอกนะข้างนอกข้างนอก
อันนี้
มาให้เขาครับ
ผมคุณตำรวจผมขอโทษจริงๆครับคือผมพยายามที่จะเตือนน้องผมแล้วครับว่าอย่าต่อยคนท้องแย่งนมในเซเว่นคือมันทำอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
สกลินชี้แจงคดีหน่อย
คือเขาโดนจับมาที่สนแล้วครับ แล้วตอนนี้เขาเหลี่ยมก็คือขอคุยโทรศัพท์ แล้วตอนนี้หมอเข้ามา เขาวิ่งขโมยรถหมอออกไป ขโมยรถหมอออกไปครับ เสร็จปุ๊บตำรวจตามไปได้หนึ่งคน
ครับ
ขับรถลงน้ำถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ แล้วผมก็ว่ายน้ำหายไปเลยครับ
โอเค
แล้วก็พอดีแอดมินประกาศนะครับผมเลยวิ่งกลับมาให้ตำรวจจับครับ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริง
พอดีว่าคุณเฉินเนี่ยขึ้นมาหาตำรวจเองนะเนี่ย
ไม่เพราะว่าอันนี้ผมเห็นแอดมินประกาศแล้วครับผมเลยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วผมเลยต้องรีบกลับมาผมกลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับว่าแบบผมหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีว่าเขาแค่ประกาศเรียกนะ
เอ้าหมายความว่า
ใจเย็น
หมายความว่าถ้าเรื่องมาถึงแอดมินแล้วก็ยังต้องหนีต่อแหละครับอันนี้ผมอยากรู้ก่อน
เขาอยากให้เล่นก่อน
เอ้า
แล้วก็
ไม่บอก
ค่อยมาหา
โอ้โหแล้วก็ไม่บอกกูรอดแล้วด้วย
เอง
ก็เมื่อกี้รอดแล้วแต่เห็นแอดมินประกาศกลางจอนะใครก็ตกใจ
อันนี้น้องผมจะโดนอะไรบ้างครับเนี่ยคุณตำรวจ
แล้วผมเพิ่งมาด้วย
ไปรับผมจะไปหาซะหน่อย
อะไรนะพี่
มีอะไรบ้างที่โดนว่าหลบหนีหลังการจับกุม
มีค่าปูนค่ะหลบหนีหลังการจับกุมแล้วก็ขโมยรถหน่วยงานหมอค่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเท่าไหร่ครับคุณตำรวจ
ค่าปรับทั้งหมดก็จะเป็น 121,000 บาทค่ะจำคุก
น้าอย่าหนีหนู
กับอีก5 นาที
น้าอย่าหนีหนู
ไม่เท่าไหร่อันนี้แสนกว่าเอง
เกือบเหลืองเลยอ่ะ
โจเซฟอ้าวสวัสดีโจเซฟเดี๋ยวมีเรื่องต้องคุยนะเท่าไหร่นะครับคุณตำรวจ
121,000 บาทค่ะ
เอนะเงินที่ได้ขายรถไปอะไปจ่ายเลย
คนละครึ่งได้ไหมครับ
ล็อกประตูยังล็อกประตูยังล็อกประตูยัง
พรุ่งนี้มึงเกียมโดน
อันนี้คือค่าปรับจริงๆเหรอครับเนี่ย
ขโมยรถหน่วยงานมันจะแพงหน่อยครับ
ปัญหาคือผมรอดแล้วนะแต่แอดมินประกาศผมเข้าใจว่าอ๋อมันต้องกลับมาเคลียร์
แน่เลย
ก็ซวยเลยแม่เมื่อกี้ผมรอดแล้วผมหนีหายไปแล้วตำรวจหาผมไม่เจอแล้วอะ
100,000เท่าไหร่นะครับคุณตำรวจ
121,000 ค่ะ
121,000โอนได้ไหมครับคุณตำรวจ
โอนอะไรคะ
โอน
แล้วแอดมินจะเรียกทำเฮียอะไรล่ะกูรอดแล้วด้วยแม่งเอ้ย
โอเคครับ
แต่นะตอนนี้นะก็เป็นตำรวจอยู่นะ
ฮะ
ใช่นะเป็นตำรวจอยู่นะคะถ้านะให้ก็นะก็เป็นตำรวจดำนะ
ไป
อีตือ
ผมเป็นตำรวจอยู่แล้วเนี่ย
ใช่น้าเป็นตำรวจอยู่ค่ะ
ลืมซะแล้วอ่ะ
ก็มัวแต่อุ้มใครไม่รู้ไปไปมามาลืมหมดแล้วว่าตัวเองเป็นตำรวจ
อันนี้เขาติดคุกกี่ชั่วโมงครับอะไรอย่างเงี้ย
3 ชั่วโมงกับอีก5 นาทีค่ะ
อันเจล2 ใบอยู่เอาที่ผมก่อนครับ กระเป๋าเบอร์อะไรครับคุณตำรวจ
แล้วเปิดหัวได้สวย
เรื่อง
จ้าแจ้งคดีก่อนเดี๋ยวจะสรุปค่าปรับกับจำนวนชั่วโมงเดี๋ยวพี่รับบัตรอันเจล
หนูไอ้นี่แล้ว ก็บินทั้งหมดก็จะเป็น 121,000 บาทจำคุกอีก3 ชั่วโมงกับอีก5 นาทีค่ะ
ไอแอดมินมึงประกาศกันหลังมึงก็บอกว่าติว่ากูหนีก่อน รอดแล้วแท้
คุณอยู่ไหมคุณ
ล็อกประตูด้วยนะดูประตูด้วยตำรวจ
ฮัลโหล
ว่า
แม่งเอ้ยกูรอดแล้วแท้
เราแม่งเท่จังวะหล่อจังวะ
อยู่แล้วไหมมัน
เมื่อกี้มีเห็นปลาเราด้วยนะบุญเรืองอ่ะไงอยู่ฝั่งโน้นน่ะใส่ชุดสี
ไอเชี่ยลุงแม็กมา
เป็นไม่ใช่เรื่องใครไม่รู้
อ๋อเหรอ
ไอเชี่ยลุงแม็กมา
ขอคุยแป๊บนะ
ใช่เหรอ
เออดิ
ไหน
ใช่ดิขวามือมึงเห็นปะน่ะแหกตาดูดิ เป็นเรื่องละเชี่ย
ใช่เหรอ
ด้วย
เอาดี
สวัสดีครับ
เออดิ
ออกไปดูหน่อยไหม
ดูหาเลยล่ะ
จริงหรือเปล่า
เออ
แม็กรอแป๊บนะลุงแม็ก
โจเซฟลุงมาหา
คิงกระเบลที่ยืนอยู่ตรงนี้สภาทางนั้นเลยค่ะ
ครับ
ลุงเดี๋ยวจะจ่ายค่าปรับให้เฉินไหมจ๊ะ
จ้าอยู่หรือเปล่าลองเรียกเข้าไปในห้อง
อ๋อโอเค
มันอย่างเองเนี่ยนะถึงเองก็ทำ
ไม่ก็จริงเฉินรอดแล้วแต่ไม่รู้ก็เข้าใจว่าแอดมินประกาศมันต้องหยุดแล้ว
คือกูเข้าใจนะว่ามึงระยำทุกที่อ่ะ
เนี่ยแล้วคือน้ากับข้าก็ช่วยอะไรเองไม่ได้ ข้าก็เป็นสภาน้าก็เป็นตำรวจแล้วเองจะทำไง
เออกูก็ลืมไปเลยว่ะ
แล้วเมื่อกี้โทรหาเขาไม่รับผมก็จะพาหนี
ไม่เมื่อกี้ผมรอดแล้วแต่แอดมินประกาศผมเลยกลับมาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ครับกลัวเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่
ก็ทำถูกแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้โหยังไม่เสียตังค์เนี่ยเสียดายชิบเป่งเลย
แต่พูดลอยๆนะแต่แก๊งช่วยได้นะแต่แก๊งช่วยได้นะแก๊งช่วยประชาชนได้นะ
เขาโดนอะไรบ้างอะ
โอ้โดนเยอะเลย
ไม่รู้จะมีใครมีน้ำใจช่วยมึงหรือเปล่าวะ
ใช่
ไม่ได้ยินอะไม่
120,000ด้วย
เนี่ย120,000
120,000แรกกับความสัมพันธ์อะ
ใช่ความสัมพันธ์ที่มีกันมายืดยาวเนี่ย
ไม่เราก็ช่วยเขา
พี่ดำอันนี้เราคุยกันสองคนนะเว้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบพาเขาหนีมันต้องหนีกี่วันนะพี่
เออ ไม่รู้ว่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นพี่
แต่ว่าถ้าจ่ายเงินจะดีกว่านะ
ถ้าเป็นพี่
แบบว่าจะอยู่สบายๆเนาะ
ก็ไปเอากับแบบเราไปต่างประเทศแล้วก็ไปรบกวนเขาสักล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้อะพี่
แจ้งคดี
ไม่น่ามีปัญหา
ใช่ไหม
แต่มันพาหนีไม่ได้แล้วดิเพราะว่าบินอยู่ในตัวอาเฉินแล้วอ่ะ
ขออนุญาตแจ้งบิลใหม่นะคะ จะเป็นบิลค่าปรับทั้งหมด400,000เอ้ยไม่ใช่400,000
ถอยเลย
41,000ครับ
โอ้ย40,000ชิว
41,000ฮะ
ตกใจคิด400,000
เฮ้ยบุญเรืองช่วยเฮียดิ
เจ๊จ่ายไปก่อน
ว่ามึง
เจ๊จ่าย
เฉินไปตกปลากับโลไหม
มึงโดนคดีเนี่ยมึงน่าจะเป็นเฮียนะมึงน่าจะเป็นเฮียนะ
ได้จ่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ตกปลานะ
จ้าติดคุกกี่ชั่วโมงครับ
อะไรนะพี่
ติดคุกเท่าไหร่ครับติดคุกเท่าไหร่
ติดคุกเหรอ
กี่ชั่วโมง
ติดคุกก็3 ชั่วโมงกับอีก5 นาทีเหมือนกันค่ะ
3 ชั่วโมง5 นาที
ใช่ครับแต่ว่าค่าปรับ41,000ค่ะ
อันเจลได้ไหมครับ
อันเจลได้ค่ะแต่ว่าจะให้จ่ายบิลที่ใครใส่บิลที่ใครคะ
พี่ดำค่ะ
ใส่ที่เขานั่นแหละครับไม่ใส่ที่เขา
อันนี้บิลมันอยู่ในตัวผมแล้วนะครับ
บัตรเจียวไปก่อนสอง
เนี่ยบิลอยู่ในตัวผมแสนเท่าไหร่ไม่รู้เลยครับ
กระเป๋า315เดี๋ยวบิลเดี๋ยวทำการลบให้ค่ะสักครู่
อ๋อโอเคครับผมห้ามกดใช่ไหมฮะ
อย่านะอย่านะอย่า
โอเค
ใช่ครับตังก็ไม่จ่ายไม่มีตังจ่ายดิ
โอเคครับ
ลบบิลแล้วใส่บิลใหม่ค่ะเป็น41,000
คนไหน
หนู
เสื้อฟ้า
ถ้าเกิดว่า
เดทออกมาเดท
สงสัยตำรวจไม่ชอบสติ๊กมั้ง
ว่าแบบ เป็นคดีปูนทีหลังก็ยอมให้มอบดีๆก็ได้นะเฉินนะ
ไม่ได้
ขอโทษนะคะ
มันเสียศักดิ์ศรีการเป็นโจร
ไปทำคดีอะไรมาเหรอคะ คุณตำรวจเขาหนีอะไรอ่ะ
4 6
จกปูนลูกละเท่าไหร่นะคะค่าปรับ
พันค่ะ
ติดคุกเท่าไหร่นะคะ
ติดคุก5 นาทีค่ะ
ถ้าให้ลบบิลอันไหนหรือลบทั้งหมดเลย
ฟังไว้นะ
315
ไอ้แต่หาฟังเฉินก่อนเมื่อกี้เฉินรอดหมดแล้วรอดทุกอย่างเลยขับรถหมอไปยังรอดเลย
อะไรนะ
ครึ่งชั่วโมง4 ใบ
เหลือจะเชื่อ
คือเฉินว่ายน้ำจนรอดแล้วอะคือรอดเลยอะ
เหลือชั่วโมงอีก5 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ตอนนี้ในตัวมีบิลเป็น11นะครับ
พี่ดำไปเลเบลเพื่อนหน่อยดิ
เดี๋ยวขอข้าวหน่อยดิ
แล้วก็ เดี๋ยวให้จ้าใส่ค่าปรับรถ
นี่ไงได้เจอยัง
เฮ้ย
464
อยู่ปะเนี่ย
จ๋าคำนะ
ไม่กล้วยใส่เลย41,000
มึงแม่ง
41,000นะโอเค
ใช่อันนั้นคือ
แม่ง
ไม่เคยทำให้เสียชื่อใช่ปะ
นี่คือเบ็ดเสร็จ
สุดยอด
เลยใช่ไหม
ใช่
ครับนะ
โอเคได้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะลาออกจากไหน ส่วนคุณตำรวจครับผมอยากลาออกครับคุณตำรวจ
ตอนนี้ไม่มีบิลแล้วเนาะ
ไม่ครบตามระยะเวลาเลยยังไม่ครบ4 เดือนเลยนะจะโดนค่าปรับ1 ล้านนะคะ
โดนค่าปรับ1 ล้าน
ใช่ น้าจะโดนค่าปรับ1 ล้านเนาะ น้ายังทำไม่ครบ
<laughs> นะเป็นตำรวจต่อไปเถอะ หยอกมาเลย
ไม่หรือมีอีกแบบหนึ่งไม่ใช่หรอคะว่า เห็นเขาบอกว่าได้รับการประเมินจากหัวหน้างานถ้าเกิดทำงานดีมันก็ไม่โดนปรับหรือเปล่า
ใช่
ที่แอดมินบอก
ทำงานดีเหรอคะ
ใช้อะไรบ้าง
นะทำงาน
เดี๋ยวเช็คบิลดูนะฮะว่าได้รับบิลไหมเอ่ยทั้งหมดคดีเป็น 3
ทำงานดีเยี่ยม
นะแล้วก็41,000ครับ
มานี่มานี่เอา
พี่
ที่เมนู
อ๋อ41,000ใช่ไหมฮะ
ไม่พี่กระเป๋าอะไร
ไปคุยตรงไหนดีฮะ
คุณเฉินใช่ไหมคะ
เฉินเองจ้ะ
เดี๋ยวรบกวนขอทางนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ละม่อม
คือเดี๋ยวเบื้องต้นรัฐชี้แจงก่อนนะคะ
ครับรับทราบครับ
เนื่องด้วยคุณเฉินขโมยรถหน่วยงานนะคะซึ่งตามกฎข้อห้ามทำอะค่ะโดยเด็ดขาดเลยนะคะข้อ2อะค่ะ
ครับรับทราบครับ
อยู่ในกฎบอกชัดเจนอยู่แล้วเสร็จทีเนี้ย การที่จะเรียกคุณเฉินมาคุยอะค่ะ
ครับ
เบื้องต้นรัฐประกาศแบบนี้
ได้ครับ
ประกาศแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้เป็นการเร่งรัดนะคะแต่เป็นการประกาศให้รับทราบเฉยๆว่าคุณกระทำผิด
มันพอดีว่าผมเพิ่งมาด้วยครับแล้วว่าพอดีคือไอตอนที่ แอดมินประกาศนะครับคือผมไม่ได้อยู่บนรถแล้วครับผมว่ายน้ำหนีแต่ว่าคือผมพอเข้าใจได้ว่าแอดมินประกาศแล้วว่าผมเลยต้องหยุดแล้วเพื่อกลับมาแล้วครับ
ค่ะแต่เบื้องต้นตาม story ก็คือคุณเฉินนะคะถูกจับเข้าไปในสอนอแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววิ่งออกมาเบื้องต้นตามกฎในเมืองค่ะในประเทศนี้ประชาชนเขารู้ดีค่ะว่าไม่สามารถที่จะขโมยรถหน่วยงานได้
อ๋อแต่วิ่งได้
วิ่งได้ครับแต่ห้าม
วิ่งได้ค่ะแต่เบื้องต้นคุณเฉินขโมยรถหน่วยงานมันก็คือหักล้างในกฎข้อนั้นที่คุณเฉินบอกว่าหนีรอดแล้วอะค่ะจริงๆหนีไม่รอด
เข้าใจครับรับทราบแล้วรับทราบแล้ว
คุณเฉินขโมยตรงนั้น ประมาณนี้
อ๋อโอเครับทราบครับคือพอดีมันสถานการณ์มันฉุกละหุกนะครับผมพูดกันตรง
ๆใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตาม story อะค่ะรัฐให้ผู้เล่นนะคะดำเนิน story ให้จบก็คือ
อ๋อแล้วค่อยมาเคลียร์กัน
ถูกจับ ใช่ค่ะ
ครับผมรับทราบครับโอเครับทราบครับ แดงเลยไหมฮะเนี่ยเพิ่งมาถึงเอง
ไม่แดงค่ะไม่แดงเบื้องต้นก็คือแค่เหลืองค่ะ
คิดว่าจะไปซะแล้วโอเคครับผม มอบ
ไปครับ
ผมมอบเลยฮะ
ความผิด
ประกาศเลย
อ่ะเสียงใครครับเนี่ย
ผมมอบเลยฮะไม่ดื้อฮะ
ต้องโดนลงโทษนะคะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ใช่ครับเด็กดื้อต้องโดนส้นตีนครับ
ไม่ถึงกับส้นตีน
ใช่ครับ
พี่โจวันนี้แป๊บนึง
ให้ใบนะคะ
ครับรับทราบครับ
ก็ถือว่า
ชั่วโมงเดียวหนึ่งใบมาซะแล้ว
นะคะเดี๋ยวเราชี้แจงก่อนนะ
ได้เลยครับดีๆครับ
ขโมยรถประชาชนทั่วไป
ครับผม
ท้ายที่สุดรัฐประกาศประมาณนี้ถูกต้องไหม
ครับผม
ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
story ดำเนินจบเราสามารถเคลียร์กันหลังบ้านได้ค่ะทำให้ story ตรงนี้มันจบแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเคครับโอเคได้เลยครับโอเครับทราบครับคุณรัฐเยี่ยมเลย
โอเค
ผมเด็กบ้านนอกนะครับขอโทษทีครับใส่ใบเลยครับใส่ใบเลยฮะ
คุณไม่รู้ไม่ผิดค่ะแต่อย่าไปต่อไปอย่าผิดอีกนะคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับครั้งเดียวก็เข็ดแล้วครับ
Welcome gift ครับผมพี่เฉิน
นี่มาวันแรกก็ได้ของขวัญซะแล้วครับ คิดว่าของขวัญคริสต์มาสแล้วกัน
เดี๋ยวรัฐขออนุญาตนะคะ
ครับเอาเลยครับ
ใบเหลืองไปหนึ่งใบค่ะ
จัดมาตามอัธยาศัยครับ
ค่ะ
โอ้โหกรรมการเป่าปี๊ด
ดีไม่เข้าหลังนะเนี่ยถ้าเข้าหลังก็ใบแดงเนี่ย
สงสัยสไลด์โดนข้อ
นะ
ครับผม
งั้นเอาเป็นว่าเข้าใจนะคะ
เข้าใจครับรับทราบครับผม
ตามกฎตามเกณฑ์นะคะ
ครับผมรับทราบครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยจริงครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
พี่เฉินไปเที่ยวเล่นไหม
เอาอีกใบ
ชายเป๋อย่างนี้เหรอครับ
ไม่ต้องห่วงครับรอบหน้ามาจะไม่ก่อวีรกรรมเดือดๆอย่างนี้เลยครับ
โอเคค่ะไม่ดื้อไม่ซนอีกแล้วนะคะ
ไม่ดื้อครับ
ครับผม
พาเขาไปโรงพยาบาล
ถ้าดื้อรอบหน้าถอดเกงให้ตีตูดก็ได้ครับ
เฮ้ย อ้อมกัดปะครับนั่น
งั้นเดี๋ยวขอตัว
ครับผม
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ค่ะ
ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไปโรงพยาบาลไป